สวัสดีครับ วันนี้ช่องมานะชัยชาแนล ขอนำเสนอเหรียญสิบบาทสองสี สามวาระ สามแบบนะครับ เหรียญที่ระลึกทั้งสาม วาระนี้ด้านหน้ามีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับ พระเจ้าแผ่นดินทั้งสองพระองค์นี้ท่านสถิตอยู่ในดวงใจของประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ท่านมี พระเมตตาต่อประสงค์นิกรชาวไทยอย่างมากนะครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ